Yo, I ain't fearing for my team, so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
สวัสดีทุกคนนะครับผม ขอต้อนรับสู่ ROV อีกแล้วเนี่ย EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืม วันนี้เราอยู่กับตัวละครใหม่นะครับผม มีชื่อว่า Aya เออไม่ใช่ละ <laughs> Aya นะครับผม หรืออายา หรือ Aya เอ๊ะนั่นแหละ ก็ patch ใหม่กับตัวละครใหม่นะครับ วันนี้โอ้โห ไงเจอโตโร่ว่าไงจ๊ะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น support นะครับผมนี่ครับผม skill หนึ่งของเขานะครับ สามารถทำ damage และ slow ศัตรูได้นะครับผม หรือเปล่านะผมไม่ได้อ่านเลยเนี่ยแต่ ผมเล่นมาแล้วนะ ลองเล่นมาแล้ว ก็มีประโยชน์อยู่นะสำหรับตัวนี้ ถ้าใครเล่นเป็นนะครับ <laughs> เสียงน้องน่ารักมากเลยอะ ลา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  โอเคนะครับผมส่วน skill 2ก็เนี่ยครับผม นี่ครับผมก็ slow ไปนิดนึงเซียววิ ก็ skill 2ของน้องนะครับก็จะสามารถเกาะเพื่อนได้นะครับนี่ครับผมเกาะเพื่อนได้ก็จะช่วยเพื่อนได้นะครับผมโอ้ยลงมากันให้เพื่อนก่อนแวนหนีไปเพื่อนแวนหนีไปโอ้แวนไม่รอดนะครับ โอ้ยตอนนี้ถ้าเลือดเราน้อยมันก็ เราก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งก็โอ้โหโตโร่ เรียบร้อยครับ kill ยังไงได้โตโร่บ้าง โตโร่ double kill ป่ะวะเนี่ย โตโร่เอาผมในป้อมนะครับ ก็จะเกาะเพื่อนนะครับก็จะเป็นภาระเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็จะช่วยเพื่อนได้นะครับสำหรับน้อง Aya ของเราเนี่ย ชอบน่ารัก ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวนี้นะ มันเล่นสนุกนะ ผมซื้อมาผมก็เล่นเลยตาแรก ก็ลองเล่นแบบ ธรรมดาตาเด็ก ซื้อมาเล่นเลยก็ไม่อ่าน skill เลยอันนี้ก็จะเป็นตาที่2ของผมนะ <laughs> หรือ3หรือ4วะ ตา3ตา4โอ้ถอยถอยถอย โอเคมังกรสมัยนี้ตีแรงเนาะ patch ใหม่ครับตัวละครใหม่ของเรา ulti ก็จะเปิดเป็นวงกว้างนะครับก็จะน่าจะทำ damage นะครับผม damage เวทนะฮะ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะใครที่อยู่ในวงก็จะโดนนะครับก็อาจจะเบาบางนิดนึง <laughs> เป็นสาย support ที่แบบว่าไม่ต้องออกสายออกของแท้งก็ได้นะครับ น้องนี่มันแบบ ถึงจะไม่ค่อยอึดแต่ว่าเกาะเพื่อนได้เลือดเราก็จะไม่ลด <laughs> ยังเหมือนเป็นภาระไงไม่รู้แต่ว่าโอเคตัดคลิปไปก่อนโอเค เสียงน้องน่ารักอะ เสียงตีก็แบบแปะแปะแปะแจ๊ะแจ๊ะโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็แบบแปะแปะก็น่ารักดีนะฮะ โอเค skill ไปก่อน ตอนนี้ก็ 3-1 แล้วนะครับผมสำหรับสกอร์ <laughs> ก็ไม่ธรรมดา ก็ให้เขาไปก่อน โอเคมาช่วยน้องจิ้งจอกหน่อย โอ้โหโดนรวบ เอา อะไรโตโร่ นายชนหินเลยชนว่าเอาเวนเข้าเลยเหรอเวนเข้าก็เปิด ulti ต่อยเปิดให้เพื่อน ไง ซิว ulti ไปสวยมากเลยครับตอนนี้จังหวะนี้ โดนโอ้โหมากะ ขอโทษครับซิวโอเคแวนเอาเลยแวนได้หนึ่งตัว เมื่อกี้ผมจะลงมากัน ulti ของ mage นะครับให้ซิลแต่ว่าลงปุ๊บ ulti ไม่โดนกูไง ปุ๊บมันวิ่งมันเลี้ยวอะเลี้ยวโค้งอะเลี้ยวโค้งไปเอาซิลเลยสุดยอดจริงเลยครับ skill ตูเลน <laughs> GM ปรับปะเนี่ย ฮะ GM ปรับให้มันเลี้ยวโค้งปะเนี่ย ว่าไงครับว่าไงครับหมอทอส ยังไงเอ่ยเอาว่า จิงจอกไปเพื่อนเราไม่มีรองเท้าให้วิ่งเร็วนะ ก็เห็น นี่นะครับ sprint นี่สามารถกดให้เพื่อนได้นะครับผมเพื่อนก็จะวิ่งเร็ว ผมลองไอ้เกมแรกอะผมลองเอาแบบ แบบ ไหนๆกดให้เพื่อนได้วิ่งเร็วก็ลองเอา flicker ไปเพื่อจะกดให้เพื่อนได้ พอไปเท่านั้นแหละ เชียร์ เชียร์ครับผม มันกดไม่ได้ มันกดให้เพื่อนไม่ได้ <laughs> โถ นี่ครับสำหรับ flicker กดให้เพื่อนไม่ได้นะครับกดได้ sprint เนี่ยผมกดได้ เสียงน้องร้องเพลงน่ารักอะ อายะ กูเลยชอบ <laughs> โอเคเอานกกันนะครับ ก็ patch ใหม่นี้ผมมาลองเล่นเกมแรกนะ ผมงงมากเลย เลนไหนมังกรเลนไหนคิงคองไม่ใช่คองเลยเขาเรียกอะไร Dark Slayer เลนไหนก็ Dark ก็งงหมดอัพแวนโอ้โหสามตัวถอยก่อนเพื่อนกด ulti ให้ถอยเถอะเพื่อนถอยเถอะถอยเถอะโอเครอด นี่นะครับผมเลือดเราไม่ลดเลยครับแวนโดนเต็มเต็มโอ้ซิวเข้าอย่างนั้นเลยอุ๊ย ถ้าเกาะกับเพื่อนนะครับ เกาะแบบ ตัวที่แบบ ทำประโยชน์ได้เยอะๆนะครับแบบเข้าวงไฟอะไรอย่างนี้นะ เกาะไปถ้าเราเกาะแบบ ตัวที่อยู่ห่างๆวงไฟอะ ลำบาก นะครับมันจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นก็เกาะแบบพวกเนี่ยพวกซิลอะไรเงี้ย นะครับผม โอเคครับ มาสิครับตัวอะไรวะนะ ไม่ใช่ตัวเลนนะ อะไรวะโอ้ลืมชื่ออีก <laughs> ไบนะครับ โอเค ปฏิแวนซ้ายเพื่อน ก็ผมงงนะ อะไรเลน ไหนมังกรเลนไหน Dark แล้วก็ ตอนผมไปเลน Dark งงชิบหายนกกูหายไปไหน ที่ไหนได้นกกูกลายเป็นมังกรซะแล้ว มังกรฮิวเนี่ย ส่วนมังกรน้อยก็หายไปแล้วนะครับ ไปเป็นรวมร่างเป็นมังกร ตรงเลน Dark นะครับ <laughs> ได้ทั้งชิวเนี่ย โอ้โหแวนซอยยับเลย จะเอาอย่างเดียวเลยเพื่อน โหดไปนะครับแวนเราซอยอย่างเดียวเลย โอเคไปเคลียร์กลางเอาโอเคเดี๋ยวมาแล้ว ดูแล carry ก่อนครับ เอาว่ายังไงเกาะแวนเอาหน่อยสิ อายาเตะมันเร็วนะฮะ ลงได้นะครับ ก็แบบ มันมีประโยชน์จริงๆนะสำหรับอาญาถ้าใครเล่นเป็นแบบว่า เล่นสนุกด้วยนะแล้วก็เสียงกันน่ารัก <laughs> ชอบ เนี่ยโอ้ยกลางนัวไปแวนไปลูก แวนกูมาไปช่วยเพื่อนตรงกลางก่อนนะครับ จิ้งจอกขาวจิ้งจอกขาวถอย ว่าไงครับว่าไงครับ ซิลเราเด็ก มองเท่งไปแล้วนะครับ แววบนหน่อยแล้ว ลิกเตอร์ เช็คพุ่มว่าไงครับว่าไงครับมอทอดนายจะเอาปะเอ่ย ไม่ได้เอา แวนกู solo queue ฮายาเตะมันมาแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ลิกเตอร์เปิด ulti ก็ เรียบร้อยกูก็เปิดเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ ulti เปิดเสียแล้วเปล่าๆเลยนะครับ เคลียร์กลางก่อนปึ๊บนี่ครับ skill น้อง skill แรกก็เป็นวงกว้างไง มันจะขยายใหญ่ปุ๊บก็จะโดนศัตรูก็จะ slow นิดนึงสักเสี้ยววิอะไรอย่างงี้ โอเคบนนัวอ่ะ ไปแล้วลิกเตอร์กู ไงครับเอาจิ้งจอกเอาเปล่าพี่เกาะให้แล้วเนี่ย ถ้าเอานี่กด sprint ให้เลยนะ น่าจะเล่นไม่เอานะ จิ้งจอกนี่น่าจะเล่น safe มากเลย ดีแล้วโอ้ยเชียวแหวนกูก็ solo queue เอา solo queue เอา แหวนเรามันห้าวจริงเลย แหวนเราเอาใหญ่เลยตอนนี้ซอยยับเลยยังไง อายติรอดเปล่า โอ้โหพระเจ้าออนสล็อต แหวนแม่งเอาเลี้ยง มาช่วยแล้วครับแหวน ลงก่อนไปเกาะแหวนก่อน ปึ๊บนี่นะครับผมเกาะ ช่วยแวนได้นะครับ แวนก็จะได้เกาะนะครับเวลาเราเกาะ อะไรเกาะเยอะจังเลยวะ ก็เวลาเราเกาะแวนก็จะได้เกาะ กูจะเรียกไงดี ขี่หัวแล้วกัน ขี่หัวไม่ work ขี่คอ คอไม่ได้ก็นั่งบนหัวไปเลย นี่ครับนั่งบนหัวนั่งทับแม่งเลย อะไรครับตูเลน โอ้โหโอ้โห โคตรนัวครับซิลเราก็ไม่ธรรมดาเลยนะเอาไปป้อมเลยนะครับเอาตูเลนมาฟาร์มนะครับเนี่ย มันแรงนะตูเลนฟาร์ม เฮ้ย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 จิกจอกจิกจอกลูก เอาไปเกาะเอาเกาะไปเกาะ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 เยอะเหลือเกิน เรียบร้อยฮายาเตะ ยังไงครับยังไงครับโตโร่โอ้โห ยืนถวายให้เลยครับ ยืนถวายให้ครับโตโร่ จะจบเลยหรือเปล่า ดู skill เราแบบน่ารำคาญนะจริงๆ เกาะเนี่ยเกาะซิวเอามากด ulti ให้แล้วเนี่ยเรียบร้อย เกซิวไปแวนกูไม่กลับด้วยอ้าวเขาช่วยแวนก่อนเอา จะแวนหรือจะซิวดีเนี่ยโอ้ยโอเคซิวตายเดี๋ยวไปเกาะซิวช่วยนะครับ ก็ นี่ครับ การเล่นคร่าวๆสำหรับอาญานะครับตัวใหม่ ตัวไหนเลือดน้อยก็ขึ้นไปเกาะแม่งเลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้ไฟมีประโยชน์นะครับ อ้าวตายแล้วแหละ อึ๊บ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 เป็นอมตะรอดครับผมเป็นไงแล้ว <laughs> เกาะต่อครับเราจะได้ไม่ตาย <laughs> เป็นไงมันเป็นภาระไงไม่รู้แต่ว่าเราช่วยได้เยอะนะครับ นี่ครับ slow ครับออกกระทา slow มาแล้วก็ slow เยอะเลยครับจังหวะนี้ ไอ้จิ้งจอกน้อยถอยลูก นี่เป็นไงโอ้โหว่าจะลงมา การ ulti ตูเลนให้นะครับแต่นั่นแหละอ้าวป้อมยิงตายไม่ทันเราชิบหายกูแล้วกูโดนแล้ว ช่วยด้วย ซิวมาแล้วเฮ้ยเกาะซิวหน่อยเรียบร้อยกูไม่ตาย <laughs> ไงลิกเตอร์ ปึ๊บอะไรนะครับไบ เอ๊ะไบฟาร์มหรือตูเรียนฟาร์มวะกูงง น่าจะไบฟาร์มแล้วลืม โอเคเกาะเกี่ยวสร้างเกาะให้ซิลเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง เอาอีกเปล่า โอ้มาแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปช่วยไปช่วย โอ้ชิบหายแล้วช่วยลิกเตอร์ก่อนเกาะได้เกาะสิครับกด ulti ให้ รอดนะครับสำหรับลิกเตอร์เป็นไงครับ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับลิกเตอร์ นี่ครับถึงก็ขอบคุณกันเลยไม่ใช่ลิกเตอร์อาญา ไอ้เหรอ มีประโยชน์มากนะครับก็นี่ครับการเล่นคร่าวๆคือวิธีเล่นนะครับคือให้คุณไปเกาะ ตัวที่เกาะน้อย ไม่ใช่เลือดน้อย แต่เวลา fight ก็ควรไปเกาะที่ตัวนี่ครับมันจะมีประโยชน์นะครับเกาะตัวที่แบบเข้า fight ได้นะครับเข้า fight แล้วเราก็จะช่วย skill เวลาตัวที่เข้า fight ไปนะครับแล้วก็จะใส่ skill ช่วยไปนะครับ มันก็สร้าง damage ได้ เป็นไงครับเกรียนด้วยครับตายยากเป็นไงล่ะ เหมือนเป็นอมตะ เกาะเพื่อนปั๊บกูเป็นอมตะกูไม่ตาย <laughs> นี่ครับเกาะได้เกาะอีกเกาะอะไรเยอะแยะ แต่น้องร้องเพลงน่ารักว่ะ นี่ครับผมเล่นง่ายนะแล้วก็นี่ครับผมอ้าวกูลงทำไมเนี่ยเกาะ เกาะช่วยน้องช่วยน้อง อันนี้คือแผนผมเนี่ย จะลงมาช่วยน้องจิ้งจอกนะครับ โอ้ลิกเตอร์ไปช่วยลิกเตอร์ไปช่วยลิกเตอร์ เกาะนี้ได้เกาะเป็นไงเราช่วยได้เยอะมากครับ โอเคช่วยแม่งเข้าซิวซิวโอ้ช่วยไม่ทันโอ้ขอเกาะหน่อยลิกเตอร์ ครับผม นัวเรียบร้อยอีกหนึ่งศพไปแล้วครับ เอาละลิกเตอร์ถอยลูก เกาะให้ได้อีกให้ได้เกาะอีก เอาตูเลนหน่อยสวยถอยลูกถอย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  ตูเลนถอยไม่ใช่ตูเลนไอ้เหี้ยลิกเตอร์ถอยเอาสร้างเกาะให้เรียบร้อยรอดนะครับ รอดเอาแวนกูจะเข้าอีกกูไปช่วยแวนก่อนโอ้ผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับเนี่ย ใบออกปะวะเรียบร้อยอันนี้ยืนนิ่ง โอเค เกาะแวนผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ skill น่าจะจบเลยหรือเปล่าแวน บ้านไม่ต้องกลับครับผมเป็นอมตะครับผม ไม่ตาย <laughs> สำหรับดอกอายะ โอ้ assist ไป18แล้วเนี่ย เรียบร้อยครับผมจบเกมไปที่เรียบร้อย ชนะไป ก็เป็นการรีวิวที่ สุดยอดครับอายะอายะ ตัวละครที่มีประโยชน์มากนะครับ เกรียนด้วยครับผมนี่ครับผมเล่นมาก็แพ้ทุกตา เพิ่งมาชนะนะ
Van Helsing time.
โอเคแวนก็ได้ไปนะครับ เราก็ assist ยับ ผมว่าผมมีประโยชน์มากเลยนะเมื่อกี้ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันไป EP หน้าดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม